สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนที่ตัวใหญ่กว่าผมคือเพื่อนของผม
ใช่ แล้ววันนี้เรามาที่ ep สี่นะ ซึ่งถ้าสงสัยว่าทำไมเลเวลเราเยอะขนาดนี้
ไอเนี่ย
ก็เราเล่นนอกเวลานั่นเอง
เออเขาเรียกว่าเล่นนอกรอบ
เออใช่ เล่นนอกรอบเอ้ย
พี่ตะกอนม่วง
<laughs> คนที่ตัวใหญ่นี้ก็คือเพื่อนของออก้า
เขาชื่อ เขาชื่อจริงว่าวารสชื่อเล่นว่าตาตา ว้าวลืมแปลงร่างกลับ
อ่ะ
เราจะกลับไปผลคิดเนก่อนว่าเป็น เออตอนนี้พ่อเราให้ ตอนการเรียนอะไรนี่เนาะไม่ได้
นี่เรามีสองผลที่ได้มา
เราเรียนบลาบลาบลา
ซึ่งผลแสงเราได้มา แบบซ้ำได้มาซ้ำอะ
เราก็ได้
โอ้ย เราไปละ ไปฟาร์มละ
แต่
โอ้ โอ เอ็ม จีโอ้
แม่เอง
my god เอ้ย กดผิดอัน
มูฮ่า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  เราจะแย่งกัน
โอเคมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเรามีสอง เราไม่แย่งละ
อัปเดตเลเวลของออก้าหน่อยออก้าเวลเท่าไหร่ละ
เรามีสองขาแล้วเราไม่แย่งนะทุกคน
ได้อีกสิบห้านาทีนะจ๊ะ
เออเปลี่ยนเพื่อนเราเลเวล
ทำไมเถอะ
ได้อีกสิบห้านาที
โอเค
พันกว่าเก้าพันห้า เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ
แล้วตอนนี้เพื่อนเราหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ยวรส Where are you
เข้ามาหาเราแล้วเขาก็เดินวน โอ้
อุ้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขารู้ได้ไงอ่ะ เขาบอกว่าอันนี้ อี บี สี่ใช่ไหม
ว้าว
เราไม่ได้บอกเขาด้วยนะ
เขาดูคลิปเราหรือเปล่า
เออ
อุ้ยเขาช่วยฟาร์มด้วยดีจัง
ถ้าเขาดูเขาคงไม่ถามชื่อช่องอ่ะ ถ้าเขาดูเขาคงไม่ถามชื่อช่องหรอก
<laughs> เขารู้ได้ไง
เขาเปิดโปร เขาเปิดโปร
เขาเป็นแฮกเกอร์หรือเปล่า แอบฟังเราได้
คุณคุณเชื่อไหมที่โรงเรียนเราอ่ะมีคนเปิดโปร ตอนนั้นอ่ะตอนให้เล่นเกมเดาจังหวัดว่าจังหวัดเนี้ยอยู่อยู่ภาคอะไร
ฮะ
แล้ว แล้วแล้วมีคนอ่ะ มี มันมีเพชรบุรีพะเยาเพื่อนเพื่อนคนคนที่เปิดโปรเขาตอบตอบหมดเลยตอบได้หมดเลยตอบถูกหมดเลย เขาไม่ถูกเราได้
ฮะ
เขาโคตร เขาเขาเปิดโปร
ว้าว เออ เราจะลองกินผลนี้ดู
ไหนไหนไหนให้เขาดูหน่อย หมดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ เออ ผลอันนี้
เขาบอกเดี๋ยวส่งผลมาให้
นี่ เราได้ผลนี้มา
อยากกินอยากกิน อยากกิน
โอเค
ผลแสงดีกว่าผลแสงดีกว่า
โอเค
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
<laughs> เก็บไปก่อนนะ
อ่าฮะ
จัดเก็บ
เดี๋ยวเอาไปแลก ที่โลกสองอ่ะ พิธีกรเพื่อนเราบอกว่าถ้า ถ้าถ้าคุณเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบห้า ให้เรียกเพื่อนเราเพราะว่าเพื่อนเราจะมาช่วยตบแฟรงกี้
<laughs>
แต่เอาจริงเราขวนเราขวนแป๊บเดียวเรามันก็ตายละ ชุดหนึ่งอ่ะชุดเดียวมันก็ตาย เออเอาจริงเราก็อยากไปฟาร์มโลก พิธีกรเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง
โอเค ไปฟาร์มโลกสองเลย
เจอกันชาติหน้า
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค งั้นเราก็ฟาร์มรอ
เออ ตอนนี้เราเป็นเพนที่ว่ายน้ำอยู่
โอ้ย อืม ตอนนี้ออก้ากำลังว่ายน้ำไปที่ อืม
วอเตอร์เซเว่น เกาะวอเตอร์เซเว่นเกาะสุดท้ายของเอ่อโลกหนึ่ง
เออ
เราจะไปตกแฟรงกี้ซ้อมซะหน่อย
ฮะ
แฟรงกี้หรอ ไปไปซ้อมไปซ้อม เลเวลหกร้อยห้าสิบมั้ง เราจะไม่ได้หกร้อยยี่สิบห้าถึงหกร้อยเจ็ดสิบห้ามั้ง น่าจะไม่ผิด
ตูม วิเรา อืม
หกร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้าถึง หกร้อยเนี่ยถึงเจ็ดร้อยเลย
โอ้ โอ้ย
เจ็ดร้อยเราจะได้ไปโลกสองเหมือนเราละเราจะไปฟาร์มด้วยกัน
ตูม ต้องรอก่อนเป็นเดือนแหละมั้ง โอ๊ย
เราจะต้องเป็นพาดู
อาภาสวีมา
อุตวีมากีขุนมนจุติวัฒน์
คนเกาหลีอะ
จินวุกเหรอ
คิมจินวุก
อะไรต่อ
ชยานนท์
ได้ อะไรต่อก็ไม่รู้
<laughs> ณัฐกิจ
ภูทชัย
เดชาวัฒน์
อาศิรกร
จังที
บราบราบราบีเอสแล้ว
<laughs>
ใช่ไหม
หิมะสุ
ใช่ไหม
ตืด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 
ใช่ไหม ตืดตืดตื แบบ level up จัดอะ แบบเหมือนเหมือนเหมือนฆ่าบอสเหมือนเราเลเวลศูนย์ไปฆ่าบอสเลเวลร้อยอะ แบบ
แบบนี้เหรอ
แบบรัวๆ
อยากไปสุ่มผลน่ะ
อินสตากรมีเงินเท่าไหร่เราขอฟังเงินแป๊บนึง
เรามีสี่แสน
ว้าวเรามีแต่หก
ว้าว
ว้าว
งั้นเราก็จะฟาร์มรอ โอก้าจะเสียตังค์เหรอ โอ้ my god
คืออะไรอ่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนพี่เพื่อนออก้าพิมพ์มาทำไม อ้าวอะไรอ่ะ
ทำไม อะไร
อีก
แฮปปี้แก
อีกยี่สิบสามนาทีนะครับทุกคน
เกียอีกยี่สิบ ครับทุกคน
อะไร
ยี่สิบนาทีครับทุกคน คืออะไร
คืออะไร
มีคนเก่ง มีคนคนเก่ง
เออ
เราจะฟันมาลดให้ เอ้ยผสมผลกันได้แล้ว
โอเค งั้นไปสุ่มผลกัน
ไปเราคานี้แหละ
ตืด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  รอหนูด้วยชี
ได้
โอ๊ย
เราซื้อก่อน เพื่อนเราบอกว่าซื้อให้เราซื้อก่อน
โอ๊ย
โอ๊ย
<laughs>
ไปทำแมวอะไรล่ะ
โอ๊ย แสงแบบ
มันช่างจ่าซะเหลือเกิน
<laughs> แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
อ้าวนะตกนะ
เออ โอ๊ย
ก็ตกน้ำไม่เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวขอตัดภาพแล้วกันนะเพราะมันจะนานเกินไป
เอา เงือก
โอเค ถึงแล้ว
ทุกคนเราถึงที่สูงพอแล้วดูคริสเตียโนโรนัลโดดีใจแปดสิบครั้ง
ใช่ ว้าว
ทำให้บ้านระเบิด
โอ๊ย โอ๊ย อืม ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราจะเขียนอัพ อัพ แรดแบบเหมือนเดิม
สูตรลับเหรอ
ได้
เราจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งนั้น
มัน
เราจะแบบ ก่อนหน้านั้นเราสูบ สุ่ม สูบ โอ๊ย เรา เราอ่านมันสูบ สุ่มได้ อะไรอ่ะ เออ
Enter ทับ E สี่ E Z กระโดดสองที แล้วก็กดซูม
กัน สุ่มไปเลย ซื้อเลย ห้าหมื่น พออยู่แล้วแหละ ไม่อยากพิ
พี่พี่จะ
ไม่อยากพิมพ์นั้น พิมพ์ตามเรา สุ่มไปแล้ว
อ้าวถูกไปแล้ว
ผล ผลอะไรขอมองให้ชัดก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย
เอ้ยเราได้หมดเลยอะ เราเก็บไปแล้ว
ผลอะไรอ่ะ ขอจัดเก็บ
ว้า วเราได้ผลเฟรม
เราขอจัดเก็บ
ไฟ ได้ ผล
ผลอะไรเอ่ยผล คือ
เราได้ผลไฟอ่ะที่เรารู้
อันนี้คือผลเดี๋ยวนะ
มันคือผลไอ้นี่หนามผลสไปซ์
อ๋อ
คือผลสไปซ์ เอส พี ดี ทุกคน
<laughs>
ว้าวเพื่อนสุ่มได้ผลควันเหมือนพิจกรเลย
ว้าว
กดกลับบ้าน
กลับบ้านละไหม ไม่ต้องเสียเวลา
กลับบ้านทุกคนเลย
โอ้
เรากลับก่อนคนแรก
เราคนสอง
มาพิจกรคนสามต่างหากเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาตรงนี้แล้ว
เอาเหรอ เกิดอะไรขึ้น
ซี บี ดี
สกีปีดีสกีปีดีสกีปีดี
ซี บี ดี ดอดอเย่เย่ซี
อ้าว
บี ดี บี ดีดอดีดี ซี บี ดี บี ดีดอดอดี ซี บี ดี บี ดอดีดี
เราเลเวลสองร้อยยี่สิบห้าแล้วอะ
เออเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าเราจบคลิปกันได้แล้วนะสองร้อยยี่สิบห้านะ
โอเค
เพราะว่าพิจกรตีบอสได้ มาจบคลิปข้างในปราสาทกัน
เดี๋ยวเขาถามว่าเวลเวลอะไรเวล
แล้วตอบแล้วเราตอบด้วย
อ่ะ สองสองสองสี่
เก้าเก้าเจ็ดเก้าหก
โอเค ว้าว
หนึ่งพันยี่สิบอ่ะ
ฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ว้าว
ที่อวด
อีกไอดีหนึ่งอืม
ดอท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 
<laughs> อีกไอดีหนึ่งเออยี่สิบ
ยี่สิบล้าน ยี่สิบดอทดอท
<laughs> ยี่สิบดอทดอท
ดอทดอทดอท
ดอท
ทำทำไม
ยี่สิบดอทดอท
ยี่สิบ ดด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 ด
อะไรอ่ะ สองยี่สิบสองศูนย์สองห้าว้าว
ปีมาเลยอ่ะ
<laughs> ปีใหม่พอดี
ปีนี้เลย อ้า
อุ้ย
มีที่การ
โอเค ปิดคลิปแล้วนะ อ่ะก็บ๊ายบายทุกคน
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย
เออ จบคลิป
โอ้ แล้ว
ว้าย
ก็วิ่งหนีไม่มีใครเห็นเรา
ไปเถอะ บาย